สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Pink ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ Clara Plus เนี่ยนะคะได้รับการตอบรับทั้งจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเยอะมากแล้วก็ล้นหลามจริงๆค่ะจนทำให้ยอดขายตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะและจากการที่สินค้าใช้ดีแล้วมีการบอกต่อจนทำให้เกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำ หลายๆคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Clara Plus นะคะแน่นอนค่ะก็มีหลากหลายกรณีไป หลายคนก็ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเกิดคำถามเอ๊ะถ้าเราเกิดแบบนี้แล้วเราทานได้ไหมเราเป็นแบบนี้แล้วเราจะทานได้ไหมซึ่งวันนี้แหละค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะถึงสองท่านเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยนะคะได้รับเกียรติจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายค่ะที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องกับผลิตภัณฑ์ Clara Plus ด้วยนะคะและก็จะมาไขข้อข้องใจของสาวๆสุภาพสตรีและก็สุภาพบุรุษหลายๆคนด้วยนะคะต้อนรับนะคะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
โอ้โห พี่เจี๊ยบค่ะทำไมเจอกี่ทีเนี่ยความสวยที่ทวีคูณตลอดเลยค่ะ
เพราะว่า ช่วงนี้พี่ก็ทานอยู่ประจำคาราพัสแล้วก็บวกกับตัวเลสมอส
ค่ะ อ๋อ
อ่าต้องทานคู่กัน
ค่ะ
ผิวนี่จะเปล่งมากตอนนี้
โอ้โห
และเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันเทปหลัง
นี
ซึ่งจะพูดในเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
่ อยากจะให้กล้องเนี่ยซูมเข้าไปค่ะคือใสมากพี่เจี๊ยบทั้งใสทั้งสวยคือแบบว่าเจอกี่ทีคือเหมือนย้อนวัยอ่ะย้อนวัยไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับผลการตอบรับตั้งแต่ช่วงเปิดตัวผลิตภัณฑ์เลยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอนนี้
ใช่ค่ะ เมื่ออ่าเราเราเริ่มจำหน่ายทำตลาดเมื่อเดือนมีนาคม
ค่ะ
จนถึงณปัจจุบันนี้ก็ประมาณแปดเดือนแล้วป้อง
เป็นยังไงบ้างคะ
โหยอดถล่มทลายเยอะมาก
โอ้โห
ทั้งๆที่ในในในท้องตลาดเนี่ยจะมีสินค้าเลียนแบบก็เยอะ
ค่ะ โอ
แล้วก็
้
คิดว่าตัวเนี้ยยอดอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งแน่นอนตัวสินค้าผู้หญิงนี่
ตัวคาราพัสใช่แต่มันก็มีปัญหาเยอะนะป้องโทรเข้ามาที่บริษัทหรือว่าโทรเข้ามามือถือพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็อยากจะถาม
อ๋อ ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ด้านผลิตภัณฑ์นี่แหละว่า อย่างเหมือน สตรีที่หลังคลอดบุตรเนี่ย
ค่ะ
สามารถทานคาราพัสได้หรือเปล่า
โอ้โหคำถามนี่เยอะเลยนะ
เยอะเยอะมาก
มีหลายคำถามมากอย่างนั้นนะคะเทปนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะคะเราก็ได้เรียนเชิญนะคะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะขอต้อนรับค่ะคุณปิวปรียากรสุทธิประภาค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ จ้ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณปิวเนี่ยโอ้โหคือคนเนี่ยถามคำถามเข้ามาเยอะมาก แล้วก็จากเทปที่เราได้อัดรายการของเทปคุณปิวไปโอ้กระแสดีมากๆเลยวันนี้ก็เลยต้องเรียนเชิญอีกสักหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
เพราะคำถามเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะคุณเจี๊ยบ
ใช่ใช่มีมาเรื่อยๆ อย่างเหมือน
อ่ะอย่างอืม
อ่าโทรเข้ามาหาพี่เนี่ยเยอะก็คือว่า อ่าสตรีที่หลังคลอดบุตร สามารถทานคาราพัดได้หรือเปล่า
อืมใช่
อ๋อค่ะก็กระแสตอบรับเยอะเนาะแล้วก็คนใช้หรือผู้บริโภคก็เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าปัญหาก็เยอะขึ้นนะคะบางคนอาจจะยังรอดูว่าจะตัดสินใจซื้อคาราพัสกินดีไหมหรือบางคนจะกินได้หรือเปล่าก็เกิดคำถามเหมือนอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นคนหลังคลอดบุตรเนี่ยจะสามารถทานคาราพัสได้ไหมนะคะการทานคาราพัสเนี่ยนะคะในเรื่องของการคลอดบุตรนะคะการคลอดบุตรจะมีอยู่สองแบบนะคะเป็นการคลอดเองทางช่องคลอดหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะคะ
จ้ะ
ก็จะมีแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะแต่การรับประทานผลิตภัณฑ์คาราพัสนั้นนะคะเราก็จะมีข้อแนะนำอยู่เหมือนกันนะคะว่า แนะนำให้คนที่หลังคลอดหรือสตรีหลังคลอดนะคะไปตรวจหลังคลอดก่อนนะคะเนื่องจากสาเหตุตอนแรกเราต้องการให้หลังคลอดเนี่ยร่างกายหรือฮอร์โมนที่ในร่างกายเราได้ทำหน้าที่ก่อนอย่างเช่นให้ออกซิโตซินนะคะทำหน้าที่ในการบีบตัวเพื่อให้มดลูกเข้าอู่ด้วยตัวของเขาเองก่อนแล้วเราค่อยเสริมในเรื่องของผลิตภัณฑ์คาราพัสเข้าไปเพื่อเป็นตัวช่วยดังนั้นถ้าถามว่าหลังคลอดทานได้ไหมทานได้แน่นอนค่ะแต่ขอช่วงเวลาเป็นภายหลังการคลอดไปแล้วหกสัปดาห์
อืม อ
ค่ะ
ื
อ๋อสรุปก็คือว่าทานคาราพัสได้หลังคลอด
มค่ะ ประมาณเดือนครึ่ง
อ่าหกสัปดาห์เดือน
ใช่ค่ะ
อืมเดือนครึ่งค่ะ
ครึ่ง หลังจากคลอดเสร็จปั๊บจะผ่าคลอดหรือจะคลอดด้วยธรรมชาติขอหกสัปดาห์แล้วก็ต่อด้วยคาราพัสเลย
ค่ะ
อืมค่ะ
นี่ค่ะทีนี้เนี่ยมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเมื่อเมื่อสักครู่นี่คือคลอดบุตรละคราวนี้เนี่ยมีปัญหาคือว่าแท้งบุตรไปหนึ่งสัปดาห์จะแท้งด้วยวิธีการอะไรก็ตามแหละแต่ว่ามีปัญหาแท้งบุตรเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยสามารถทานคาราพัสได้ไหมหรือว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยจะไปช่วยอะไรยังไงได้บ้างคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับการแท้งบุตรนะคะการแท้งบุตรอาจจะมีหลายหลายแบบเหมือนอย่างที่คุณปองบอกนะคะอาจจะแท้งด้วยวิธีธรรมชาติหรือเกิดจากในเรื่องของการแท้งเนื่องจากว่าเป็นในเรื่องของการแท้งที่ทำผิดกฎหมายหรือว่า
ค่ะ อืม อ่า
criminal abort นะคะก็ถือว่าเป็นการแท้งเหมือนกันหรือไม่แตกต่างจากการคลอดบุตรนะคะเพราะว่ามีตัวอ่อนมีรกเหมือนกันนะคะดังนั้นหลังจากการแท้งบุตรไปแล้วนะคะสามารถทานคาราพัสได้เนื่องจากว่าไปกระชับในเรื่องของทำให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่นะคะหรือไปเพิ่มในเรื่อง
อืม
อืม
ของการทำงานของการบีบตัวของมดลูกนะคะแล้วก็ทำให้หนึ่งคือสภาพของมดลูกเนี่ยนะคะที่เกิดจากเป็นแผลจากการหลุดลอกของรกเนี่ยนะคะมีการประสานหรือว่าการหายของแผลที่ดีขึ้นดังนั้นการแท้งก็เหมือนกันขอที่หกสัปดาห์หลังการแท้งบุตรค่ะ
อ๋อ เท่ากัน
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันกับตอนที่คลอดลูกเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันอืม
ค่ะ แล้วก็อย่างลักษณะของพี่ก็จะมีคำถามอย่างเหมือนสตรีที่ให้นมให้นมบุตร
อืม
สามารถทานคาราพัดได้ไหมแล้วก็
อืม
มีผลดีผลเสียต่อบุตรยังไง
อืม
ค่ะในเรื่องของสตรีที่ให้นมบุตรนะคะตอนนี้เราก็จะนึกถึงสองคนละนะคะไม่ใช่คนเดียวแล้วนะมีทั้งแม่ประโยชน์ที่แม่ได้รับประโยชน์ที่ทารกได้รับและผลกระทบของมารดาแล้วผลกระทบในเรื่องของทารกด้วยนะคะว่ามันเกิดจากอะไรมันมาจากไหนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์คาราพัสนะคะถ้าเกิดมารดาหลังคลอดไปแล้วนะคะถ้าเราให้นมบุตรนะคะถ้าเราให้นมบุตรอยู่นะคะก็จะมีผลเรื่องของคาราพัสอาจจะไปยับยั้งการหลั่งของน้ำนม
จ้ะ อื
หรือทำให้น้ำนมเนี่ยมีปริมาณที่ลดน้อยลงไปนะคะถ้าเกิดว่ามารดาคนนั้นนะคะไม่
ม
strict หรือว่าไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของการให้นมมากนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทานคาราพัสได้เลยเพราะเป็นการดูแลรูปร่างนะคะเพราะว่าสตรีหลังคลอดเนี่ยนะคะการ
อืม
firm หรือการที่จะเข้าอู่หรือว่าแม้กระทั่งร่างกายจะมาฟิตมา firm ได้นะคะต้องภายในหกเดือนถ้ารีบเมื่อไหร่หรือว่ารีบหรือเร็วเมื่อไหร่นะคะหรือเร็วเท่าไหร่ก็จะทำให้หุ่นกลับมา firm ได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดในกรณีที่จะถามว่าคาราพัสเนี่ยมันสามารถซึมไปทางน้ำนมไหมหรือลูกที่ดูดนมแม่เนี่ยจะได้รับสารที่อยู่ในคาราพัสไหมบอกตรงๆเลยนะคะบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์คาราพัสนะคะของเราไม่มีในเรื่องของสารเคมีแต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะดังนั้นถ้าทารกรับประทานเข้าไปก็เหมือนได้กินโปรตีนจากถั่วเหลือง
อืม อืม อืม
อืม
นะคะแต่ว่าแค่มารดาได้ผลกระทบก็คืออาจจะน้ำนมจากแม่หลั่งน้อยลงนะคะดังนั้นสตรีที่ให้นมบุตรสามารถทานได้แต่ถ้าเกิดว่าให้เป็นไปได้ก็หลังสี่เดือนนะคะ
อ๋อ
อ
ค่ะ
อ๋อสรุปก็คือว่าทานได้
ืม ทานได้แล้วก็ ต้องหลังสี่เดือนไปแล้ว
อ่าหลังสี่เดือนไปแล้ว
หรือถ้าบางคนลาคลอดเดือนครึ่งถึงสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่มีโอกาสได้ให้นมลูกแค่สองเดือนก็เริ่มสตาร์ทที่สองเดือนได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม
แต่มีมีมีแม่บางบางท่าน
ค่ะ
ที่เลี้ยงด้วยนมตัวเอง
อืม
แล้วก็
นมชง
นมนมนมกระป๋อง
นมผงกระป๋อง
ค่ะ
เอออันนี้ก็ยิ่งดีใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยิ่งดีว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเน้นมากในเรื่องของนมแม่นะคะแต่พูดง่ายๆก็คือนมแม่เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะก็คือในสามเดือนแรกหรือหกเดือนแรกเนี่ยให้เป็นนมแม่ดีที่สุดแต่หลังสี่เดือนไปแล้วเขาจะมีอาหารเสริมเนาะดังนั้น
อืม
จ้ะ
แม่ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแหละถึงตอนนั้นคือสี่เดือนนี่คือสามารถได้แน่นอนเลยล่ะค่ะ
อ่าสี่เดือนนะคะ
อืม
คราวนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามอีกแล้วค่ะ บอกว่ามีปัญหาเลือดออกทางตรงบริเวณช่องคลอด แล้วก็หลังจากไปพบแพทย์มาเนี่ย แพทย์บอกว่าเป็นภาวะมดลูกหนาตัวผิดปกตินะคะ ภาวะมดลูกหนาตัวผิดปกติ อันนี้เนี่ยเคสนี้สามารถที่จะรับประทานคาราพัสได้หรือเปล่าคะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสาเหตุของการที่มีมดลูกเนี่ยหนาตัวผิดปกตินะคะมันมีสาเหตุมาจากหลายๆอย่างเลยหนึ่งอาจจะเป็นต้องถามประวัติกลับไปก่อนว่าผู้ใช้หรือว่าผู้ใช้สินค้าเราเนี่ยนะคะหรือคนที่อยากทานสินค้าเนี่ยมีในเรื่องของรับประทาน ผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมอื่นๆที่มีตัวเอสโตรเจนเยอะๆไหมนะคะเพราะว่าการที่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะหรือทางในเรื่องของการแพทย์เขาเรียกว่า
อืม
ดี ยู บี นะคะเป็นการที่มีเลือดออกทางโพรงมดลูกที่ผิดปกตินะคะก็จะส่งผลในเรื่องของว่าไอ้ตัวของในเรื่องของโพรงมดลูกเนี่ยหนาตัวผิดปกติในเมื่อมดลูกหนาตัว มากๆเข้านะคะร่างกายก็จะส่งสัญญาณให้มีการหลุดลอกไปเป็นเยื่อเป็นเลือดประจำเดือนหรือเลือดที่ออกปกตินะคะยิ่งได้รับตัวกระตุ้นมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้หนาตัวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องรู้แล้วล่ะว่าตัวของเลือดออกที่ผิดปกติเนี่ยเกิดจากการเสียสมดุลของฮอร์โมนไหมถ้าเสียสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยซึ่งไปทำให้ตัวของมดลูกเนี่ยมีการหนาตัวมากขึ้นเนี่ยนะคะเราก็จะทานคาราพัดได้เหมือนกันแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือสูตินารีแพทย์เพื่อจะได้รู้ว่าฮอร์โมนที่ทำให้หนาตัวขึ้นเนี่ยเนื่องจากเอสโตรเจนเยอะเกินไปไหมหรือโปรเจนโปรเจสเตอโรนที่มันเยอะเกินไปหรือมันไม่
อื ม ค่ะ
balance กันตรงไหนนะคะแต่สำหรับผลิตภัณฑ์คาราพัดของเรานะคะได้รับการการันตีอยู่แล้วเนาะพี่เจี๊ยบว่าไม่มีในเรื่องของใส่เอสโตรเจนที่มันเยอะจนเกินไปแล้วทำให้เกิดแบบมีการหนาตัวของมดลูกที่ผิดปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะมันมีวิธีในเรื่องของการตรวจสอบยังไงบ้างคะพี่เจี๊ยบคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือว่าอ่าเวลาพี่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ อ่าจากโรงงานก็คือโควิด
ค่ะ
ทุกหนึ่งล้านกล่องเนี่ย ทางโควิดเขาจะมีผลแลบ แลบกลางมาให้พี่ตรวจสอบทุกครั้ง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพี่การันตีได้เลยว่า สินค้าตัวคาราพัสเนี่ย มันจะไม่มีใส่พวกเอสโตรเจนมากหรือน้อย
อืม ค่ะ
ทุกครั้งที่ที่พี่ได้รับหนึ่งล้านกล่องทุกครั้ง
ค่ะ
ในแต่ละเดือนเนี่ย
ค่ะ
ผลแลบทุกครั้งพี่ต้องเอามาตรวจแล้วก็ชนกัน
อืม อืม
ก็คือเท่ากันเหมือนเดิมทุกๆครั้ง
นั่นหมายความว่าก่อนจะออกสู่ตลาดเนี่ยผ่าน
ต้องต้องผ่านการตรวจสอบ
ผ่านพี่เจี๊ยบตรวจสอบก่อนเลย
จากพี่ก่อนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งโรงงานโควิดเนี่ย
ค่ะ
ได้มาตรฐานอยู่แล้วแล้วเรามั่นใจเรากล้าพูดได้เต็มปากว่า
อืม นี่ไง
เป็นโรงงานที่ผลิตตัวคาราพัสนี่มาตรฐานจริงๆ
อืมนี่นะคะการันตีความมั่นใจแบบนี้นะคะเอาละค่ะและสำหรับหลายคนนะคะมีคำถามเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดับกลิ่นเรื่องกระชับภายในช่องคลอดโอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่ก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบคำถามกันต่อค่ะ
แต่อยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดกลิ่นนะเกิดจากอะไรนะคะสาเหตุของการเกิดกลิ่นจากข้างในนะคะเกิดมาจากได้หลายสาเหตุหนึ่งสาเหตุแรกเกิดจากการเสียสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคลอด
ตุ่มสามีเธอเป็นยังไงบ้างหรอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ฉันไม่อยากจะพูดเธอ สามีฉันเนี่ยนะจ๊ะเขาเป็นคนออดอ้อน ชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะ
ตายละเหมือนสามีฉันเลยอ่ะชอบแอบทำเซอร์ไพรส์ฉันทุกทีเลยอ่ะ แล้วสามีเธอจ้าเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ นั่นไง อือหือ
ก็น้องเขาดูแลตัวเองดี ก็คงไม่ต้องมีคำบรรยาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัสอ่ะ ลองเลยละกัน
เข้าสู่คำถามตัดสินของ Life Plus Game จงเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คำถาม มีอยู่ว่าเกิดเป็นคนต้องอย่าหยุด อะไรครับ
กินค่ะ
ผิดครับ
ทำงานค่ะ
ผิดครับ
หาสามีค่ะ
ผิดครับ
อย่าหยุด ดูแลตัวเองค่ะ
ถูกต้องนะครับคุณคือผู้ชนะของเราในเกมนี้ยินดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Clara plus สนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจดูแลตัวเอง
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ Lady Pink ค่ะ อย่างที่บอกไว้ช่วงต้นนะคะว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะมาตอบปัญหาตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าหลายคนมีปัญหาทั้งเรื่องของภายในเรื่องกลิ่นเรื่องไม่กระชับ มีคำถามถามมาหาพี่เจี๊ยบเยอะไหมคะ
โอ้เยอะ เยอะเยอะมาก โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น ผู้ผู้หญิง
ค่ะ
ที่มีครอบครัวแล้วหรือ
อ่า
ผู้หญิงที่ยังเป็นโสดอยู่
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกี่ยวกับกลิ่นในช่องคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
มันมันมันเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วคาราพัดเราเนี่ย
อื ม ค่ะ
สามารถไปช่วย
อืม
ไอ้เรื่องกลิ่นตรงนี้ได้ไหม
นี่สำคัญมากๆเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่
ค่ะเอาเป็นว่านะคะเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะที่อาจจะฟังในเรื่องของติดตามรับชมในเรื่องของรายการเราอยู่นะคะเป็นปัญหาที่กลิ่นเนี่ยอยากจะแก้ไขเหลือเกินนะคะถึงแม้ว่ากลิ่นบางครั้งถ้าเป็นกลิ่นปากแปรงฟันก็ยังหายใช่ไหม่คะแต่ว่ากลิ่นภายในนี่เอ๊ะมันเกิดจากอะไร
จ้ะ ใช แต่นี้มันอยู่ข้างในไง
อยู่ข้างในเอา
ใช่แล้วก็หลายคนเกิดความสงสัยเอ๊ะว่าปกติคนเราต้องมีกลิ่นไหมถามเพื่อนจะไปถามเพื่อนก็อายใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบว่า
ใช่ใช่
คุณมีกลิ่นไหมฉันมีกลิ่นไหมแต่ได้กลิ่นของตัวเองได้กลิ่นแน่นอนนะคะแต่อยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดกลิ่นเกิดจากอะไรนะคะสาเหตุของการเกิดกลิ่นจากข้างในนะคะเกิดมาจากได้หลายสาเหตุหนึ่งสาเหตุแรกเกิดจากการเสียสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคลอดคือเสียในเรื่องของโดยปกติเนี่ยในช่องคลอดของคนเรานะคะจะมีในเรื่องของแบคทีเรียอยู่ทั้งหมดสิบสามตัวนะคะสิบสามตัวนี้นะคะพอนี่ปุ๊บนะคะเมื่อถ้าเกิดในในลักษณะของมูลเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยทำงานเหมาะสมกันเขาจะหลั่ง
อืม โหเยอะมาก
lactic acid ออกมาเมื่อมีเชื้อราเข้าไปแบคทีเรียเข้าไปเขาก็จะจะกำจัดออกมาดังนั้นคนที่มีสุขภาพหรือว่า healthy จริงๆที่มีเอสโตรเจน เหมาะสมกับโปรเจสเตอโรนเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะแต่ถ้าใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาพวกเสียดุลยภาพไปรับเชื้อราเข้ามาฉันก็มีกลิ่นละเพราะเชื้อราเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดกลไกการอักเสบรับเชื้อแบคทีเรียเข้าไปก็จะเกิดในเรื่องของกลไกการอักเสบเหมือนกันดังนั้นคนที่มีกลิ่นก็เกิดในเรื่องจากหนึ่งเสียสมดุลในเรื่องของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนอันที่สองเกิดจากการติดเชื้อแต่สาเหตุของการติดเชื้อก็มาจากตัวเสียสมดุลเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเลือกในเรื่องของการรับประทานคาราพัทเข้าไปแล้วนะคะว่าคาราพัทมันจะไปช่วยอะไรบ้างคาราพัทเป็นส่วนประกอบที่มีไฟโตเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจนนะคะจะไปแปลงไกลโคเจนโดยปกติช่องคลอดเราจะเป็นเหมือนแป้งเปียกนะคะเขาเรียกว่าไกลโคเจนตัวของเอสโตรเจนเนี่ยค่ะจะไปแปลงไกลโคเจนในช่องคลอดให้มาเป็น lactic acid เมื่อคุณมีเชื้อราอาจจะมาจากร่มผ้าจากกางเกงในหรือคนที่มีเพศสัมพันธ์อาจจะเอาเชื้อทริโคโมแนสมาละหรือว่าเชื้อกามโรคอะไรก็ตามที่เข้ามา
จากสามีอย่างเงี้ยเหรอ
ทำให้ผู้หญิงมีกลิ่นใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้นะคะจะไปแปลงไกลโคเจนให้เป็น lactic acid เพื่อป้องกันดังนั้นจะสังเกตว่าคนที่รับประทานผลิตภัณฑ์คาราพลัสเข้าไปแล้วนะคะจำนวนหรือว่ารสกากลิ่นเนี่ยจะค่อยๆบรรเทาไปเพราะว่ามันไปเพิ่มสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคลอดให้มีการทำงานของแบคทีเรียนะคะเพื่อต้านพืวกเชื้อราและต้านการอักเสบนั่นเองค่ะ
อ ม
สรุปคือทานคาราพัทแล้วดับกลิ่นพี่ไทยบอกกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
อืม
<laughs> บอกกลิ่นภรรยาค่ะ
ที่สำคัญนะป้อง คืออ่าสามีภรรยาเนี่ย เวลาร่วมหลับนอน
ค่ะ
สมมติว่าผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
ร่วมหลับนอนกับสามี
ค่ะ
แล้วมีกลิ่นอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องทรมานสำหรับผู้หญิงมากๆแล้วสามีก็เริ่ม
อื ม นะ
ไปมีอะไรนอกบ้านละ
ไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อยผู้หญิงเราก็ไม่มั่นใจอีกปัญ่หาเห็นปัญหาอย่างนี้มีปัญหาใหญ่นะคะปัญหาระดับครอบครัว
อ่า ใช จะ สามีสะกิดหน่อยก็หันหลังละเพราะว่าเราไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่คาราพัทเราตอบโจทย์ได้ตรงนี้
อ่าเขาบอกว่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับแล้วก็ดับกลิ่นนี่สำคัญมากๆหลายคนเลยชอ่บเลยคราวนี้ค่ะมีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาค่ะเขาบอกว่าอายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องตกขาวมีปัญหาเรื่องคันคันในช่องคลอดนะคะแล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยโอ้โหเจ็บมากนะคะทีนี้เนี่ยอยากทราบว่าไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพราะอะไรแล้วถ้าทานคาราพัทเข้าไปเนี่ยทานได้ไหมแล้วคาราพัทช่วยอะไรบ้างคะ
ดับกลิ่น ใช
ค่ะจากอาการของของที่เคสนี้นะคะห้าสิบสองปีนะคะเอาง่ายๆว่าเป็นสตรีในวัยทองนะคะวัยทองเป็นวัยที่รังไข่หยุดการทำงานนะคะพอรังไข่หยุดการทำงานเข้าไปนะคะดุลยภาพในช่องคลอดก็เสียไปเสียสมดุลนะคะเกิดการติดเชื้ออยู่บ่อยๆคือเชื้อราเขาก็เลยมีอาการคันช่องคลอดมีตกขาวอยู่บ่อยๆเข้าไปพบแพทย์หรือรักษานะคะด้วยอาการพวกนี้บ่อยครั้งแต่ก็ไม่หายสักทีเพราะว่าเขาไม่ได้ไปแก้ตรงจุดนะคะไม่ได้ไปปรับสมดุลตรงนั้น
ห้าสิบสองค่ะ ไวทอง อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วสาเหตุที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บเพราะว่าน้ำหล่อลื่นมันน้อยตามอายุนะคะ เมื่ออายุน้อยลงเท่าไหร่นะอายุมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนน้ำหล่อลื่นก็จะน้อยลงนะคะ พอมีเพศสัมพันธ์เข้าไปก็จะเจ็บนะคะก็จะเป็นสาเหตุมาจากตรงนี้แล้วรับประทานคาราพัทคือตัวไปปรับในเรื่องของสมดุลของเอสโตรเจนค่ะ
โอ้
ให้เอสโตรเจนถ้าอายุมากขึ้นเอสโตรเจนลดลง แต่ถ้าเรารับประทานคาราพัทเข้าไปเอสโตรเจนก็จะไม่ลดลงเป็นการเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นปัญหาที่คุณบอกว่าวัยทองฉันต้องเจอร้อนวูบวาบเจอในเรื่องของการติดเชื้อในช่องคลอด
อืม
เจอในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บน้ำหล่อลื่นน้อยนะคะ อารมณ์ทางเพศลดลงตรงนี้จะหมดไปถ้าคุณเลือกในเรื่องของการรับประทานไปปรับสมดุลซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อสรุปว่าอายุห้าสิบสองนะคะทานคาราพัทเข้าไปค่ะคุณจะไม่เจ็บนะคะมีเพศสัมพันธ์หรือกระทั่งช่องคลอดของคุณเนี่ยนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าน้ำหล่อลื่นนะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับวัยทองจะหมดไป
มีมีลูกค้านะป้องโทรเข้ามาเบอร์มือถือพี่นี่แหละอายุห้าสิบสาม
ค่ะ ค่ะ อ๋
โทรมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถร่วมนอนกับสามีได้ร่วมหลับนอนได้
อ อืม ค่ะ
แต่พอสั่งซื้อสี่แถมหนึ่งไป
คาราพัทโปรโมชั่น
ไปทานหมดห้ากล่อง
ค่ะเป็นยังไงคะ
โทรมาสั่งซื้อเพิ่มอีก
<laughs>
คุณเจี๊ยบ
ค่ะ
คุณรู้ไหมพี่อายุห้าสิบสาม
ค่ะ
พี่สามารถร่วมกับแฟนได้ทุกวัน
โอ้โห
พี่บอกโอ้โหสุดยอดมาก
ห้าสิบสามแล้วมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกวันเลยโอ้โห
ห้าสิบสาม ใช่
ของก็ดีจริงๆนะคะ
จน จนแฟนเนี่ยบอกว่าคุณต้องทานตลอดนะอย่าหยุด
ค่ะ เออเออ
เออ
อันนี้คุณสามีบอกบอกแทนเลยใช่ไหมว่าอย่าหยุดใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็จะมีคำถามอีกเอ่อในเรื่องของคนที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่น
ค่ะ อ่าใช่
โรคหัวใจเบาหวานความดันสามารถทานคู่กับคาราพัดได้ไหมทานได้ไหมอย่างเงี้ยช่วยได้หรือเปล่า
อืม ความดัน อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็สำหรับนะคะคนที่มีส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการไม่สบายใจเนาะว่าเรามีโรคประจำตัวจะทานได้ไหมแต่ปัญหาที่หนักที่สุดคือช่วงล่างมันไม่ดี
เออ
จะทำยังไงดีล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะโรคในเรื่องของเบาหวานในเรื่องของความดันหรือไทรอยด์นะคะมันก็จะมีในเรื่องของการดูว่าอาจใช้ในเรื่องของร่วมกับการรักษาของแพทย์ไหมมียาแผนปัจจุบันคู่ไหมนะคะในเรื่องของคาราพัทตัวนี้บอกเลยว่ารับประทานได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองก็เป็นการไปทำงานในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแล้วยังมีในเรื่องของวิตามิน
อืม
อี หรือว่าพวกเลซิตินที่ไปช่วยในเรื่องของการทำงานหรือการยืดหยุ่นของเส้นเลือดนะคะแล้วในเรื่องของสารสกัดจากชาเขียวนะคะสารสกัดจากชาเขียวเป็นเมตาบอลิซึมก็จริงนะคะเพราะว่าไทรอยด์เนี่ยคือคนที่มีปัญหาในเรื่องการเผาผลาญ
อืม
ค่ะ
หรือการหลั่งไทรอยด์ที่ผิดปกติโดยเฉพาะคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์เนี่ยจะสังเกตจะเป็นคนเฉื่อยน้ำหนักตัวเยอะท้องผูกแต่ถ้ารับประทานตัวนี้เข้าไปนะคะมันจะมีในเรื่องของการไปเพิ่มการเผาผลาญให้เขา
ค่ะ อืม
active มากขึ้นในเรื่องของการบีบตัวของลำไส้ปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไปนะคะดังนั้นคาราพัทสามารถใช้คู่กับคนไข้หรือคนป่วยที่เป็นในเรื่องของไทรอยด์เบาหวานความดันรับประทานได้ค่ะ
อื
อื นี่ทานได้หมดเลยนะคะใครที่เป็นโรคประจำตัวคราวนี้ค่ะมีคำถามเข้ามาค่ะบอกว่าขณะที่เป็นรอบเดือนเนี่ยทานคาราพัดได้หรือเปล่าคือบางคนเนี่ยจะทานเฉพาะตอนที่มีรอบเดือนเพราะคิดว่าทานแล้วจะหายปวดท้องหรือบางคน
อืม ใช่
ก็ถ้ารอบเดือนมาจะไม่ทานจะทานตอนที่ยังไม่มีรอบเดือนเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
กลัวว่า กลัวว่าเมนมันจะออกมาเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อกลัวตรงนี้สรุปแล้วเนี่ยทานคาราพัดระหว่างมีรอบเดือนหรือว่าไม่มีรอบเดือนยังไงคะ
สรุป
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์คาราพัสนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันรับประทานเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของปวดประจำเดือนนะคะต้องทานคาราพัสเฉพาะวันมีประจำเดือนเพื่อไปลดปวดนะคะจริงๆแล้วอาการปวดที่เขาเป็นอยู่นะคะเกิดจากการหลั่งโปรสตาแกลนดินที่ผิดปกติ
อ่า ค่ะ
ซึ่งเกิดจากต่อมใต้สมองคือการไม่ balance ของฮอร์โมนนะคะก็ดังนั้นรับประทานคาราพัสต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าคาราพัสเป็นยาแก้ปวดนะคะดังนั้นตอนเป็นประจำเดือนก็ทานคาราพัสหยุดประจำเดือนก็ทานแต่ทานต่อเนื่องกันสำหรับปัญหาปวดประจำเดือนนะคะแต่ปัญหาบางคนที่คิดว่ารับประทานคาราพัสไปแล้วกลัวในเรื่องของว่าจะทำให้เลือดออกมากขึ้นตัวนี้ไม่ได้มีส่วนนะคะเพราะมันต้องมีการสะสมของฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่าของเราไม่ได้ใส่ฮอร์โมนที่เยอะจนเกินไป
อื ม อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่
ที่จะเป็นในเรื่องของมีส่งผลไปหยุดหรือยับยั้งได้ทันทีนะคะต้องใช้เวลาต่อเนื่องกันดังนั้นคนที่ทานคาราพัสก็ต้องทานต่อเนื่องและไม่จำเป็นต้องหยุดขณะมีประจำเดือนค่ะ
ค่ะ
อ่าขออีกคำถามหนึ่งค่ะคำถามสุดท้ายคือเขาถามมานะคะว่าเขาเนี่ยทานยาคุมอยู่แล้วยาคุมกำเนิดปกติเนี่ยนะคะเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยจะทานคาราพัดได้ไหมคือถ้าทานเข้าไปเนี่ยประสิทธิภาพของยาคุมจะลดลงหรือเปล่าคือเอาง่ายๆกลัวว่าการคุมกำเนิดอ่ะจะไม่เป็นผลน่ะเอ้ยยังไงคะ
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะสำหรับเคสนี้ใช่ไหมคะก็คือง่ายๆว่าเขามีความกังวลในเรื่องของจะไปลดประสิทธิภาพของการคุมกำเนิดนะคะมันออกฤทธิ์คนละที่กันนะคะดังนั้นการรับประทานยาคุมกำเนิดที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะคะทานคาราคาราพัสนะคะไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตามด้วยยาคุมค่ะค่ะ
อืม อ๋อทานคาราพัดก่อน
ค่ะ เป็นไงคะพี่เจี๊ยบค่ะวันนี้
โอ้เต็มอิ่มเลย
เต็มอิ่ม
กับปัญหาหลายๆหลายๆคำถาม
ค่ะ
ที่ข้องใจโทรเข้ามาพี่เนี่ยรับสายตลอด
<laughs> ตอนนี้คงจะให้หลายคนเนี่ยกระจ่าง
<laughs> ก็เลย ไหลกระจ่างอ่ากระจ่างแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของเราค่ะคุณปิวปรียากรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัดค่ะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วนั่นเองค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ค่ะวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ